สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้นะเหมียวเป็นอีกแล้วทุกคน <laughs> โอ้สาระแนมเบิ่งหน้าข่อย พี่น้อง ย่างดุหลาย เจ็บข้อเท้าพี่น้องเอ้ยจะแม่นสาด เจ็บข้อเท้าได้ซื้อยากินย่างจั่งสิบ่ได้พี่น้องเอ้ยไปดุไปดันได้พระลงโทษว่าซั่นเดะ เอ่อมื้อนี้เหมียวมาอย่างน้อยในสถานีมากินข้าวเนาะพี่น้องหลังจากที่เหมียวมาหับเอาเงินที่อ้ายเพิ่นฝากมาให้เป็นค่าสนับสนุนในการเดินทางถ่ายคลิปเนาะก็ขอบพระคุณอ้ายหลายๆเด้อขอบมุกขอบใจอ้ายหลายๆเนาะอยู่ต่างประเทศเพิ่นฝากมาให้ประมาณหนึ่งร้อยเหรียญเนาะทุกคนแต่ว่าเหมียวก็ไปแลกเป็นเงินกีบมาแล้วเนาะ แลกเป็นเงินกีบก็ได้มาอยู่ประมาณ เอ่อล้านหกแสนหกสิบหกพันกีบทุกคน แลกเป็นเงินกีบหนึ่งร้อยเหรียญก็ได้ล้านหกแสนหกสิบหกพันกีบเนาะ มาก็อากาศยังร้อนเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นใบแสนทุกคน ในตะเวนเดอร์จ้ะ ขอมกขอบใจอะไรๆเด้อที่เป็นกำลังแรงใจให้เหมียวเนาะเพิ่นในการสนับสนุนในการเดินทางค่าน้ำมันน้ำมัน ขอมกขอบใจอะไรๆเด้อ แต่ว่าก็เอาไปซื้อยามาแล้วพี่น้อง เอาไปซื้อยามาแล้วเรียบร้อย ได้บักหลายๆแผงสิได้กินยาอีกแล้ว แต่ว่า แต่ว่ายานี่เขาต้องให้กินยามตอนเช้ากับตอนแลง จะได้ฉีดยานี่ก่อน หาแนวเจ็บเมื่อวานเนี่ยเมียไปส่งสการมาพี่น้องไปส่งสการมาแล้วว่าที่นี่น่ะขาก็เลยพลิกเอ็นพลิก ลองมันก่อนเขาเจ้ามันเย็น ย่างกระเพกกระเพกคือคนนั่นเสียเส้น <laughs> โอ้เย็นสบาย พี่น้องเอ้ย ไปสั่งให้เขาเจ้าปิดเพลง บรรยากาศอยู่แถวหนองน้ำ พอดีว่าเหมียวสั่งเขาเจ้าปิดเพลง ถ้าบ่ปิดบ่ได้เนาะพี่น้องติดลิขสิทธิ์ สวยงาม ใหญ่พร้อม บรรยากาศดี ยามมื้อแลงนี่แฮ่งงาม พี่น้อง บัดทีนี้คนพิการกับคนพิการสิมาอยู่นำกันเลยพี่น้อง สิมาเก็บมาเขียบบัดทีนี้
น่ะ
ย่างก็ย่างพ่อย่างโอ้บ่ฮู้ว่าพี่น้องสิแนมเห็นหรือบ่ มันคือสิใกล้แท้พาพี่น้องไปเบิ่งก่อน คือสิไปต่อยใกล้แท้ไหมมันอยู่ไสมันคือใกล้แท้
โอ้
โอ้ก็ก็
บ่เห็นหุง
เจ็บเจ็บตีน
บ่เห็นหุงนะกู
มาเขียบอยู่ใกล้คือบ่เอาอยู่ไหนนี่
มา มันตีตาก็เอาเลย
เฮ็ดหยังยาก ตั้งกล้องไว้กันเด้อพี่น้องเด้ อย่างก็ยากยากพี่น้องเอ้ย เจ็บ มันหนักยังหน่อยได้หน่อยเนาะ
มันน้อยๆแล้วคุณ
หน่อย
มันก็งอไง กุ๊ก
เริ่มใหญ่ซะตรงนี้
กุ๊ก
โอ้ยเจ็บ อ้าวไปทีอย่างแข่งกันแม่กับลูกพี่น้อง <laughs> อีแม่มีแม่กันเท่าเจ็บปะนี้แห้ง เจ็บแห้งขนาดเลย อยู่ๆก็เป็นเนาะคนเฮานี่ก็ได้บ่ได้มีหยังเฮ็ดก็เป็น
อืม
เที่ยวดูแล้วก็เป็นเนาะพี่น้องโอ้ยเบิ่งในหมากใหญ่ๆพี่น้อง เอาไปจ้ะ
น่ะ เอาบ่
เอาเอาเบิ่ง
ตีตาบ่
เบิ่งเบิ่งก่อน ฮะ
ตีตาบ่
เอาแบบตีตา
มันตีผักนั่น ผักทุกแล้ว
บ่ เปิดแสงก่อน
อืม
เอาแสงบ่ได้เปิดซ้ำ ผ้าคำ ผ้าหนัก
อืม
โอ้ยนักหนาจะของกินน้ำ
อืม
โอ้ยมาทับทิ้งคือซีไปตายอย่างฉันบอกมันเป็นอะไร
ยัง
มันคือใบหล่นมันตายบ่
เขาเก่าไม่แล้ว
มาทับทิ้งนะ
น่ะ เบิ่ง จองกกนี่ลง จองลง
อยู่กัน ยับกล้องมาพี่ก่อน
บอกว่าเอามาให้เกาะมาเกาะเกาะลง จองเนี่ย
อีแม่ก็บ่สบายดีกล่องให้หน่อยได้ สบายดีให้แน่
โอ้ยยังโอนไม่ได้เนี่ย
มันมันประมาณหกโมงปลายเลยพี่น้องแต่ว่ามันยังแจ้งอยู่หน่อยหนึงเนาะแต่ว่ามันจึงแจ้งผสมมืด ในกล่องคือแจ้งเนาะแต่ว่ามันเริ่มมืดแน่พอดีเมียวหากันมาแต่ในเมืองพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เมียวหากันมาแต่ในเมืองไปซื้อยากินแน่ ยังบ่ทันได้กินยาซ้ำแต่ตอนนี้รู้สึกว่าตีนน่ะเจ็บแห้งๆพี่น้องเอ้ยขอโทษด้วยถ้าบอกเขาว่าตีน ไม่ใช่ไม่ขึ้นเกาะ
หอยก็เช้า นี่ก็เช้าตรง
ใจ
ระลังอ่ะ
อันนี้
อืม
ตัวนี้นะ
เกาะลง เลือกเอา เงยหมาก ว่าจะมันเป็นอะไรมันอะไร
อันนี้เอาบ่
เอาโลกฮะ นั่นน่ะ มันอันเป็นที่อะไรมันทุกข์ งานงานห้าง นี่บอก นั่นแหละ งานเพาะ มันทอง
เขามาเขียบยังไงเนี่ยแม่
เขียบท้าย
มาเขียบไฟ
เขียบนั่งห้ากระปุก เขาลูก บ่พ่อหรอบอก
พี่น้องไอ้ผู้ได้เคยเป็นแบบนี้เนี่ยพี่น้องบอก บอกรายละเอียดไม่เห็นว่าบ่ฮู้ว่ามันเป็นจังไดเนาะแบบขอเท้ามันพลิกบ่ฮู้ว่าใดไปส่งสการมาหมู่บ้านนี่พี่น้องส่งมาเลยอยู่ดีๆนอนตอนกลางคืนเนาะกลางคืนก็ยังบ่เจ็บเท่าใดตื่นมายามมื้อเช้าได้จังว่าเจ็บแฮงหรืออย่างลงพื้นก็บ่ได้แบบเจ็บแฮง ป๊าบป๊าบป๊าบเขาเลย อย่างลงพื้นนี่เจ็บป๊าบป๊าบเลยนะ จนเป็นจังได เจ็บแฮง โอเคจ้ะพี่น้องคลิปนี้เมียวขอจบแค่นี้ก่อนเนาะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ไปถ่ายคลิปด้วยพี่น้องด้วยรักษาตัวเจ้าของก่อน
นอนอยู่แล้ว เอาถุงยางมาใส่
โอเคนะพี่น้อง <laughs> แต่ลองสิจบคลิป ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ไปทางใดเด้อพี่น้องเด้อเหมียวขอรักษาโตเจ้าของก่อนนะพี่น้องเนาะ ไปไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าทุกคน คลิปนี้ไปแล้วทุกคน สบายดี